สวัสดีครับผมในช่องพลายเธอนะครับผม วันนี้นะครับมี เอฟ ซี ใจดีครับผม ซึ่งท่านได้ไปทำงานอยู่ที่ จังหวัดสมุทรสาครครับพื้นเพของท่านก็อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับผม ส่งของมาให้นะครับ
ถุงยาดม
ควานพลายเป๊ปซี่นะครับผม สาสวยเขาเรียกว่า ซอกระไซนะครับผมเป็นสูตรสมุนไพรนะครับสูตรโบราณนะครับผม ซึ่งผมก็ จะได้เอา ของที่ท่านฝากมานี้ไปให้กับ ควานพลายเป๊ปซี่นะครับผม ไปด้วยกันเลยนะครับผมไปเลยครับ ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงบ้านของ เจ้าของควานช้างแล้วนะครับผมเราก็จะเอาของฝากนี้นะครับไปให้กับ ควานช้างนะครับผม ไปกันเลยครับเอาควานมารับของฝากด้วยนะครับผม ของฝากครับจาก เอฟ ซี ส่งมาให้ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับ
นี่ครับ ของฝากจาก เอฟ ซีส่งมาให้ครับ
มากๆนะครับ
เห็นแต่บอกว่ามาให้รักษาตานะครับผม แล้วอาการตาของพ่อพลายเป็นยังไงบ้างครับผม
ก็ดีขึ้นนะ
ดีขึ้น แล้วได้ล้างทุกวันไหมครับ
ล้างล้างทุกวัน
ล้างทุกวันเลย หมอมาดูไหม
หมอมา
มาทุกวันเหมือนกัน
มาวันเว้นวัน
อ๋อวันนี้วัน เขาก็จะมาดูอาการเรื่อยๆจะได้ข่าวว่าตกมัน
เราจะมาดูเรื่อยๆ
ตกมันนะครับดูครับตกมันนะครับ
มัน ก็ตกมัน
ตกมันตกมันกี่วันแล้วครับ
ก็ สองวันนี้แล้วก๊อกสอง
ออกสอง
สอง
สองวันนี้แล้ว อาการเป็นยังไงบ้างครับผม
ก็ค่อนข้างจะตึงๆหน่อย
ตึงวางงวดเล็ก
ตึงกลางวันแรกเดินมาเดินมาหน้ามา มานี่
แต่ค่อยเชื่อฟังคำสั่งใช่ไหม
มา เดินมา พูดยากหน่อย
ทุกอย่างเลยดูตาเขาก็จะคล้องขวางหนึ่งครับ
เว้นเว้น อ้าวสวัสดีครับเร็ว สวัสดี เอฟ ซี ด้วยครับ ด้วย ครับผม
เออ
ครับผมเร็ว นะ
เออสุดยอดเลยนะครับ
ค่อนข้างจะพูดหลายคำหน่อย
ไม่เหมือน
มันไม่ตกมัน
ตรงมันคำเดียวทำเลย
เดี๋ยวทำ
เวลา กวาดขี้กันอะไรเขาหมุนตามไหมครับ
ถ้าควานไม่เป็นไร
แต่คนอื่นหมุน
ถ้าคนอื่น ถ้าเป็นควาน
ไปเดินได้ประมาณกี่วันเนาะ
ไปเดินได้สามวัน
สามวันสามวัน วัดอยู่ตรงที่ผมไปถ่ายใช่ไหม
ใช่
แล้วแล้วเป็นไรที่ตกมัน
วันนั้นญาติเขาขึ้นไปเอาหน่อไม้เราก็ไปปลูกหญ้า
อ๋อ
แล้วเขาร้องขอกิน เขาว่าแล้วก็ไม่มีใครโยนให้กินเขาก็เลยแทงดินแทงอะไรมั่วเลยวันนั้น
เลยออกเลย
เลยออกเลยกอกสองเลย
สองเลยแล้วทำไงเอามาจากนู่นไหน
ก็ขี่มา
ปกติแต่ว่าปกติไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรก็เรา
หรือมีคนมาประกบไหม
ให้ให้ควานของคำหมื่นขี่เราก็เดินตาม
อ๋อให้ควานขี่แล้วก็อยู่ข้างล่าง
อ่าเราก็ อยู่ข้างล่างเขาธรรมดาเราไม่ต้องก็ได้แต่เราต้องปลอดภัยไว้ก่อน
อ๋อ save ตัวก่อน save ไว้เนาะเพราะว่าช้างเขาเยอะด้วยแถวเราเดินมามีช้างมัด
เพราะเขาตกมันแบบนี้เขาตกบ่อย
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าเพิ่งตกครั้งแรกอะตกมันก๊อกสองบ่อย
บ่อยเลย
บ่อย
อ๋อไม่มีแบบก๊อกเดียวหมดไม่มี
ไม่มี
มีแต่สองก๊อก
ถ้ามีก็มีแค่ปีเดียวมั้งที่ก๊อกเดียว
อ๋อที่ที่แต่ซื้อมานะ
ตั้งแต่อยู่กันมา
อยู่กันมา
นอกนั้นก็บางทีก็สาม
สามก๊อก
สามก๊อก
อ๋อประมาณกี่เดือนสามก๊อกเนี่ย
สี่เดือนกว่าบ้าง
สี่เดือน
ตอนอยู่กระทิงลาย ควบเลยปีหนึ่งเต็มเต็ม
ปีหนึ่งเลย
ปีหนึ่งเต็มเต็ม
ไม่ได้ทำงานเลย
ก็เวลาเราอยู่อย่างนี้ใช่ไหมเขาก็ไม่ออกพอไม่ออกปุ๊บเราออกไปทำงานปุ๊บ
อ๋อเห็นเพื่อนเยอะ
เออเห็นคนเยอะออกเออทั้งลึงทั้งขมับเต็มจนถึงนี่ปุ๊บเรา
ออกอีก พักอีก
เราก็ออกมาล่ามไว้
อ๋อพักอีกให้ไปมาอีกเอาอีก
เออ ประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งเราออกอีก
เป็นอีก
ก็เป็นเหมือนเดิมอีก
อ๋อ
บ่อยบ่อยอย่างนั้นบ่อย บ่อยครั้ง
ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรอยู่เนาะก็มีสแลมนิดเดียวครับผม
มีสแลม เราก็เอาสแลมตามแดด
อ๋อ
ครับ
พอจะพอ ไปได้อยู่ได้เนาะ
พออยู่ได้ก็รอรอเข้าโครงการถึงจะสร้างบ้านให้เขา
แล้ววันต่อสัญญาก็ไปไม่ได้อย่างนี้
ก็
ช้างอ่ะ
น่าจะไปไม่ได้แล้วแบบนี้
ต้องให้เขามาถ่ายรูปที่นี่เนาะ
ต้องมาให้เขามาเจาะเลือดที่นี่เลย
โจโจเลือดง่ายไหม
ง่าย
อ๋อ
เขาไม่กลัวหมอไม่กลัวอะไร
เขาก็ต้องมาถ่ายรูปถ่ายได้อยู่มั้ง
ได้หมอก็เข้ามาล้างได้
เขาลังตอนตกมันเนาะ
อืมเราก็ล้างให้เขาก็ไม่ตื่นไม่อะไร
ต้องให้เขานอนลง
ให้เขานอน
ดีมากเลยครับ
เขาไม่ตื่นเขาไม่ตื่น เจาะเลือดเจาะอะไรก็ได้
หรืออะไรก็ได้ ทำได้ทุกอย่างเหมือนไม่ตกมัน
มันไม่ตกมันแต่ว่าเขาจะตึงๆหน่อย
แล้วก็ระวังไว้เนาะ
เราก็ระวังเขาเขาตกมัน
แล้วก็ save ด้วยเขานอนลงใช่ไหม
save ด้วยให้เขานอน
แล้วค่อยล้างตา แล้วแล้วที่ให้มานี่ พอจะรู้ที่ทำไหมเห็นอะไรเขาว่าอะไร
ก็เห็นเพื่อนเขาบอกว่าให้เผา เผาเผาแล้วเราก็บดให้ละเอียด
ภาษาไทยกันอะไร ภาษาไทยก็เรียกว่าอะไรเนาะ
สวะนะสวะไซ
คือ เรียกว่าอะไรเนาะ
ที่งูมันลอกหนังออกเปลือก
โอ้นาง นาง
หนัง
โลก
ลอก
โลกหนังงูใช่ไหม
ใช่เวลางูเขาเปลี่ยนอะไรนะ
เขาก็เปลี่ยนดีครับเขาเปลี่ยนเปลี่ยนสี
เปลี่ยน เขาเขาก็จะลอกตัว
เปลี่ยนอะไรนะ เออโลกตัวที่เขาว่า
<laughs> ลอกคราบเออลอกคราบ
เออโลกคราบเออโลกคราบครับผม
เออใช่ <laughs> งูลอกคราบเออ
เห็นแต่ คนเฒ่าคนแก่โบราณเขาบอกมาเนาะ
ครับ แต่ก็เขาก็ใช้หลายตัวแล้วเขาว่าหาย
แต่ผม อ๋อนั่นแหละเขาว่าเนาะ
อืม หาย
อันนี้ก็เลยมี เอฟ ซี ใจดีนะครับจาก แต่ก่อนเขาว่าเขาอยู่จังหวัดสุรินทร์แต่เขาไปทำงานอยู่ที่สมุทรสาครนะครับผม
ครับ
ใครในคลิปเขาก็เลยส่งมาให้นะครับผม
ขอบคุณนะครับ
ส่งมาให้ครับ ไว้ ทาตาของพ่อพลายเป๊ปซี่ครับแต่เราก็ไม่รู้วิธีทำนะครับผมแต่ก็ต้องไปถามคนเฒ่าคนแก่เนาะ ครับผมก็จะช่วยรักษา ให้พลายเป๊ปซี่ได้หายจากการเจ็บตานะครับ เพราะว่านี้สูตรนี้ก็มีแต่คนเข้าคนแก่เลยที่รู้เนาะพวกเราก็ยังไม่รู้ครับ
เรารุ่นใหม่
แต่เขาว่าก็สามารถรักษาได้นะครับ ตอนนี้ก็ปลูกหญ้าเสร็จหรือยัง
ก็ปลูกเรื่อยๆครับปลูกรอเรื่อย
เรื่อยๆ ปลูกที่ไหนที่สวนนู่นตัวนู่นใช่ไหม
ๆนู่นอยู่บ้านตะกลางเป็น
อ๋อนี่สวนบ้านอยู่บ้านแฟนอีก
เป็นสวนของป้า
อ๋อเขาให้ปลูก
ขอเขาขอเขาปลูก เราก็รอสวนเราก็รออยู่ในโครงการนี่
เราเขา อะไรก่อนให้เขารับก่อน รับก่อนแล้วต่อสัญญาก็เขาจะแบ่งที่ให้ใช่ไหม
รอ ใช่ครับ
แล้วก็แบ่งจัดสรรที่บ้านให้อยู่เนาะ ครับ ก็จะลงตัวนิดนึง
ช่วย
แต่ก็ยัง ไงตุมัน แต่ผมว่าก็สงสัยยังไม่นานหรอกมั้งเนี่ย
อืม
พวกสองครับ
แต่อยู่นู่นเขาจะอ้วนกว่านี้
อยู่ไหนอยู่พัทยา
เขาอ้วนกว่านี้
ตรงนี้ก็ สูบลงอยู่นิดนึงเนาะ
ลูกอ้วน
แต่ก็ต้องดูไปเรื่อยๆครับ ประมาณเดือนหนึ่งออกพรรษาก็คงจะหายมั้ง
อืม
ครับผม
เนี่ยถ้าเขายุบยุบเข้าอย่างนี้นี่ก็ไม่นานแล้ว
ขมับนะ
เขายุบเข้าแล้ว
ถ้าถ้าถ้าบวมบวมมันโอ้เนาะ
ถ้าบวมเออ
อันนี้ก็ หรือจะออกใต้ขมับเนาะใส่จูจะบอกกันว่า จะออกใต้ขมับ คราวนี้ แวบลงก็จะหายเลย
หายเลย
เพราะว่าถ้าเขาไม่ออกไอ้จูดีก็ไม่นานหรอก
อืม
เข้ากับจูนี่จะนานหน่อย
ครับ ปีนี้ก็ ข้างล่างไม่ค่อยออกเยอะ
โอ้ไม่ค่อยออกเยอะ
ทุกปีทุกปีนี้ข้างล่างจะออกมาเต็มแล้วก็เหนียว
เต็มขาเลยเหนียว
เออเหนียวด้วยสีมันจะสีแดงแดง
แดง น้ำมันแดง
ตอนแรกจะออกสีเขียว
เดี๋ยวแล้วก็แดง
ข้างล่างเออพอสีเขียวนี้ หยดตึ๊บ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 สีเขียวไม่ค่อยเหนียวพอสีแดงออกมาเหนียว
ครับ
อืมถ้าสีแดงออกมาแล้วก็ไม่นานหรอกหาย
โอ้สาย
นี่ไงพายจ้า
ฮะ
พายจ้า
โอ้หิวอีกแล้วกินหมดแล้วก็จะหิวกินอีกมั้งครับเนี่ย ยังมาถึงเวลาเขาหิวครับ ถ้าเขาหิวอะไรเขาก็จะลองขอกินนะครับเนี่ย โอ้มีการเน็บ หัวสับรถไฟครับผม
เนี่ยจับอาทิตย์จนโป๊ะได้โป๊ะ
นะ
จับอันนี้ไอ้
เทดิน เทดินงาเทดิน ไหน โอ้
งานแตกฮะ
ซูมมาจะแปะโอ้ ซูมผม โอ้เทดินงาเตะครับผม
แตก
ออกเตะลายงาครับ เพราะว่าเขาจะเขาเจ็บสมองเขาก็จะแทงดินเนาะตัวผู้ครับ แทงดินให้น้ำมันไหลออกครับ นี่ก็ดูครับนาตุกมันก็ควานยังเขาได้ครับก็ถือว่านิสัยดีมากเลยครับ
ก็ตกมันก็ตกหลายครั้ง
ครับถูกหลายครั้งถ้าเป็นบางเชือกก็ เข้าใกล้ไม่ได้ครับ นี่ก็แสดงว่านิสัยดีมากครับพลายเป๊ปซี่ครับผม
ยังยังดีอยู่
ครับนิสัยดีมากเลยนะครับ ถ้าบางเชือกนี่ควานก็ไม่รู้จักนะครับ ผม เข้าไม่ได้เลยนะครับ
บางเชือกนี่ออกนิดเดียวก็เอาแล้ว
ครับที่ ก็เก็บไม่ได้นะครับ บางเชือกครับ อันนี้ก็เก็บอื้อเก็บอะไรได้ครับ แสดงว่า
ถือว่าเขาใจเย็นเนาะ
ครับใจดีครับ ผมสุดยอดเลยนะครับ หาไม่มีครับ ผมนี้ ส่วนน้อยครับที่มีอย่างนี้นะครับ ผม ก็จะคล้ายๆผู้ใหญ่ของเรานะครับ ก็ตรงมันก็นิสัยดีเหมือนกันครับ
พ่อใหญ่
เก็บขี้เก็บอื้อได้ครับ แต่บางเชือกนี่ก็
ยังว่านะ
อย่างว่าครับไม่ต้องไปอยู่ใกล้เลยครับ ผมเราอยู่ที่ก็ ทำใส่แล้วนะครับ ผม นี่ก็นิสัยดีมากครับควานก็ ทำได้ทุกอย่างก็เหมือนกับช้างไม่ตกมันเลยนะครับ ผม บุญนิดอม อ่ามีอะไรจะฝากถึง เอฟ ซี นะครับผม
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่รักและเอ็นดูเป๊ปซี่นะครับมาวันนี้มาเป๊ปซี่มาขอบคุณ เอฟ ซี หน่อยเร็ว เบนมวยเบนขาลัง เบนเออเอานี่
โชว์ว่ะโชว์
อ่ะเต้นโชว์เลยเร็วโยกหัว
อ๋อ
โยกหัวเต้นเลยเต้นเต้นเต้นเลยโยกหัวดิโยกหัว
เออโอ้ครับดู โอ้ครับสุดยอดเลยครับ
โยกหัวเออ
นะทุกวันครับนี่ยังสั่งได้ครับ
เออสวัสดีครับเอฟ ซี ก่อนครับสวยๆตามมาลง ครับ อืมก็ขอบคุณนะครับ
อ่า ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผม ได้รับชมกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ครับ กด subscribe กดกริ่งในช่องพลายถึงแล้วก็ช่องพลาย
หิวแล้วครับ เป๊ปซี่แฟมิลี่ครับ
แต่ นะครับจากคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครัับผม
คร บ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ